ขวัญฟ้าน่ะทำให้หัวใจของหญิงเนี่ย
สุนทรี
มาแล้ว
อีหนู
เสด็จพ่อ
อีหนู รับลูกรับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยตายแล้ว
โอ้ย ไอ้น้อง มาเนี่ยก็ได้กันล็อกลูก แหมตัวตอนนี้มันหนักอะไรมาวะเนี่ยนะเดี๋ยวพอเช็คดิว้าย ไอ้หนูเดี๋ยวนี้พ่อพาใครมานะ
อะไรเนี่ยเปีย เฮ้ย ตายแล้ว
เออ
ขวัญฟ้า
หมดหน้าที่พอแล้วขอตัวแล้วนะลูกนะ
เดี๋ยว เด็ดพ่อ
อะไรเนาะ
แล้วทำไงต่อ ลูกหญิง ยังไม่เคยมีผัวเลยอ่ะ
ตายแล้วจะพูดไปกระดากปากนะลูกนะ
หนูทำไม่เป็นน่ะ
เอาไม่เป็น
องค์หญิงเพคะ ถ้าองค์หญิงทำไม่เป็นให้หม่อมฉันทำแทนให้ไหมเพคะ
ให้แม่นมทำให้ดูไหมระดับปริญญาเอกเลยนะ
ไม่ต้อง เด็ดพ่อ
อานะเสียพอดิผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวธรรมชาติมันก็พาเราไป เดี๋ยวพ่อขอตัวพักผ่อนก่อนเกิดอะไรขึ้นร้องเรียกพ่อต่างๆพ่อมาช่วย
เพคะ
นะลูกนะมีความสุขมากๆไปเร็ว
เด็ดพ่อนี่รู้ใจจริงๆเลย
ไปนะฮัลโหล
ตายแล้ว ดูสิคนอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งหล่อ มันตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะอุตส่าห์ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนนะเนี่ย ทำไงดีเนี่ยอุ๊ย เนื้อแน่นปักเลย ตายแล้ว มันก็งึกงึกงักงักกันเนาะสร้อยสุนทรียังเป็นสาวโสดอยู่ จะทำยังไงดีเนี่ย ขวัญฟ้าจ๋า ขวัญฟ้าอุ๊ย ตายแล้ว แหม วันนี้เอาหมูเด้งมาด้วย มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมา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  หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอะโดดดึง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 หมูเด้ง น่ารักอ่ะ หมูเด้งมาฝากก็ไม่บอก
ผัวไม่มาแล้วเป็นเยอะนะ
อะไรนะอ๋อสงสัยจะละเมอ ขวัญฟ้าจ๋า ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเกิดหญิงสร้อยสุนทรีแล้ว น่ารักเอาหมูเด้งมาอย่างเดียวไม่พอเอาเทียนมาปักเค้กให้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะคะเป่าเค้กให้สร้อยสุนทรีพร้อมกันเลยนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to You เป่าเลยนะ แหม ขี้หยอกขี้เย้า ขวัญฟ้าจ๋า หญิงอยากจะให้เธอรู้เอาไว้ ว่าหญิงสร้อยสุนทรี ไม่เคยรักชายใดเลย เธอเป็นชายคนแรก เป็นผู้ชายที่โชคดี หญิงจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างเธออยากจะได้อะไร บอกกับหญิงเลยนะขวัญฟ้า วันนี้เธอจะต้องเสียตัวให้หญิงนะ กอดนิดกอดหน่อยก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับค่ำคืนนี้ สร้อยสุนทรีเธอมีความสุข ส่วนทางด้านขวัญฟ้า ตอนนี้ พิษของยาเริ่มส่างเริ่มจางลงไป ความรู้สึกก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่ไอวัน พี่ไอวัน
ลงเรียกหาเจ้าอายวัน
ขวัญฟ้าปวดหัวจังเลยพี่ โอ๊ย
ชักเริ่มรู้สึก
พี่ไอวัน ทำไมขวัญฟ้าปวดหัวแบบนี้อะพี่
เหมือนมีอะไรมาทับที่ร่าง พยายาม ลืมตามองดู เป็นร่างของ
อุ้ย
ทักไม่มองถึงกับตกใจ
เสียงอะไร
ช่วยด้วยตายแล้ว
เอ๊ะโอ้ย ผีน่ะ
ช่วยด้วยเสด็จพ่อ
มันป้า อะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว
สุนทรี เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จพ่อช่วยลูกหญิงด้วยเพคะ
หมายความว่าอย่างไร
เองเลยนะ ให้ทั้งรถเบนซ์ทั้งบีเอ็มทั้งเบลลี่เลยนะ สบายมากจะบอกให้ ใช่ไหม พี่อามลบอกน้องต้องเป็นเมีย จะให้ ครอเคลียแนบข้าง ทั้งเช้าเย็น ไม่เว้นวาง ไม่เหินห่างต้องเห็น นะจ๊ะ
หัวใจรันจวน นึกถึงนวลเจ้า
มีความสุขจังเลย
คิดถึง เมียเรา และลูก หัวเสียประสาท ตัดขาดสุข
ขวัญฟ้า
เมียคงเป็นทุกข์ ไม่เว้น
เศร้าอยู่ได้
พี่เหมือนชายใจชั่ว รับบท เป็นผัว
ฝันไปหรือเปล่า
จำเป็น นวล
สร้างความเสียใจ
ขวัญฟ้า
พี่ขอโทษนะนวล พี่ทำเพื่อปกป้องชีวิตนวลกับลูก
สวยหรือยัง
พี่คงไม่ได้กลับไปหานวลกับลูกแล้วนะนวล พี่ขอโทษนวล
ขวัญฟ้า ว่าที่พระสวามีตอนนี้หญิงพร้อมจะเสียตัวแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ เร็วสิ พร้อมแล้วจ้ะ
เฮ้ยโครมเฮ้ย
ชอบสัตว์ดิก็ไม่บอก